สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่สิบหกนะครับ ตอนเย็นๆนะครับเนาะหลังหวยออก วันนี้ผลฉลากรางวัล รัฐบาลไทยนะครับ ออกมาแล้วนะครับเนาะประกาศมาแล้ว ถ้าใครถูกก็ดีใจด้วยนะครับเนาะใครถูกใครไม่ถูก งวดหน้าว่ากันใหม่นะครับเนาะบ่าวสารคามไม่ถูกนะครับ ไม่ถูกอีกแล้วครับท่านนะครับเนาะ แนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้ล่างออกสี่หกนะครับ เกินความคาดหมายนะครับเนาะ บนสามตัวออกแปดหนึ่งสองนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับเนาะหนึ่งสอง งวดก่อนก็เจ็ดแปดเที่ยวนี้ก็หนึ่งสอง ที่น่าจะเป็นอะไรทีนี้ <laughs> ใครถูกก็ดีใจด้วยนะครับใครถูกใครไม่ถูกก็ชมก็ แก้ตัวใหม่นะครับเนาะงวดหน้าบ่าวสารคามไม่ถูกนะครับ ไม่ถูกเลย เสียดายมากนะครับเนาะ ได้น้อยมาโดนไทยเสียดายมาก ก็ แนวทาง ของบ่าวสารคามนะครับ ไม่เข้านะครับเนาะบ่าวสารคามให้หกตัวมี เออหกคู่นะครับมีหกสองเจ็ดสองเจ็ดสามตัวเน้นเลยนะครับ ให้เจ็ดสอง พี่เขาไปออกหนึ่งสองนะครับเนาะเลขเจ็ดกลายเป็นเลขหนึ่งแทนซะเสียดายมากเลย หกหนึ่ง หกสามเจ็ดหนึ่งนะครับเนาะก็กันสามเก้าไม่เข้านะครับของบ่าวสารคาม ไม่เข้า หงายหลังเลยนะครับเนาะหงายหลังเลย ส่วนชุดสามตัวนะครับ หลักร้อยคาดว่าเป็นเลขคี่นะครับเก้าหนึ่งสาม ไม่เข้านะครับเนาะมาเป็นเลขแปดนะครับจับคู่ให้ก็เก้าหกสอง เก้าเจ็ดสอง เก้าเจ็ดสามนะครับ แล้วก็หนึ่ง หกสอง หนึ่งเจ็ดสองนะครับเสียดายนะครับเนาะถ้าเป็นแปดสองคงได้โต๊ดนะครับเนาะ เสียดาย ไม่เข้านะครับต้องบอกสำคัญไม่เข้างวดนี้ทั้งชุดเต็มนะครับชุดเต็มก็ไม่เข้านะครับเนาะ ชุดเต็มชุดตัดไม่เข้าสักตัวเลยนะครับเนาะ เสียดายมากวันหน้าว่ากันใหม่นะครับเนาะแนวทาง เสียดายมาก ใครเข้าก็ดีใจด้วยนะครับเนาะใครถูกดีใจด้วย งวดนี้มีคนถูก มี เซียนเลขบนนะครับเนาะ เซียนเลขบนวิ่งเจ็ดลองหกนะครับ วิ่งเจ็ดลองหก หกก็เข้าเลขวิ่งนะครับเนาะ หกก็เข้าลงล่างนะครับ จับคู่นะครับหกสี่ หกสี่ลงล่างครับเนาะเซียนเลขบน เน้นบนกันล่างนะครับเนาะ เข้าสี่หกตัวกลับ หกสี่ หกเจ็ดหกเก้านะครับเข้าหกสี่สี่หกครับเนาะแม่นมากๆสองงวดติดนะครับเซียนเลขบนแต่ช่วงนี้ลงล่างนะครับเนาะเที่ยวที่แล้วเข้าเจ็ดแปด เซียนเลขบนนะครับเนาะ ส่วนพี่ชายใจดีนะครับ เสียดายมากนะครับเนาะ ล่างวิ่ง สี่รองหกนะครับ เลขวิ่งจับกอดคอกันมานะครับ เสียดายมากเลย พี่ชายใจดีน่าจะได้นะครับแกบอกอยู่ว่า สองตัวนี้เด่นหมดเลยทั้งสองตัวเลย พี่ชายใจดีบอก ส่วนจับคู่ไม่เข้านะครับ สี่เจ็ด สี่เก้า สี่หนึ่ง สี่แปด นะครับเนาะไม่เข้า จับคู่ เข้าแต่เลขวิ่งนะครับเนาะสองตัวมาคู่กันเลย เสียดายมากนะครับเนาะ แต่พี่ชายใจดีได้อยู่แล้วมั่นใจมาก แกขาวิ่งด้วยครับเนาะขาวิ่ง จับคู่ด้วย แม่นมากๆนะครับเนาะตัวนี้ ส่วนบนไม่เข้านะครับ บนวิ่งบนห้ารองศูนย์จับคู่ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ตัวเน้นเลยนะครับ ไม่เข้านะครับเนาะ ส่วนตัวผมคิดว่าเลขงวดนี้ออกเกินความคาดหมายมาก ใครถูกนี้จะด้วยนะครับใครถูกนี้จะด้วย ส่วน เซียนใจดีนะครับเซียนใจดีบนล่างวิ่งเจ็ดรองแปดนะครับ แปดก็เข้าไปที่หลักร้อยนะครับเนาะแปดเข้าหลักร้อย ถ้าเจ็ด เด่นเจ็ด รองแปดนะครับ แปดหลักร้อยเจ็ดจับคู่ให้เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ไม่เข้านะครับเนาะ หลักแปดก็แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่ก็ไม่เข้ามาเข้าหลักรองนะครับ หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่ตัวสุดท้ายนี่ครับเนาะ เต็มเต็มเลยหกสี่แต่เป็นตัวรองครับใครตามก็ดีใจด้วยนะครับเนาะ สำหรับเซียนใจดีนะครับเซียนใจดี ส่วนลุงใจดีนะครับ ลุงใจดีวิ่งเจ็ดรองแปดเหมือนกันนะครับ เข้าแปดก็เข้าไปหลักร้อยนะครับเนาะร้อยบน ส่วนจับคู่ไม่เข้านะครับเนาะให้เจ็ด หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม ส่วนแปดก็แปดหนึ่งแปดสองแปดสาม แล้วก็เจ็ดศูนย์นะครับ เสียดายมากนะครับเนาะ แต่วิ่งแม่นมากนะครับคุณลุงใจดี ถึงจับคู่ไม่เข้าเลขวิ่งก็ยังทำงานนะครับคุณลุงใจดี จับตาที่เลขวิ่งเลยนะครับเนาะ แม่นมากๆคุณลุงใจดีนะครับ ส่วน เอฟ ซี ใจดีนะครับ วิ่งบน วิ่งบนเจ็ดนะครับเนาะวิ่งบนกันล่าง ไม่เข้านะครับเนาะเฉียดไปเข้าออกแปด แปดหลักร้อยนะครับเนาะเฉียดไปเต็มหนึ่งจับคู่หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสามแปดนะครับ เน้นเลยคือสามเจ็ดสามแปดนะครับเนาะเที่ยวนี้ไม่เข้านะครับเนาะวันก่อนเข้าเก้าหนึ่งเต็มเต็มเลย เที่ยวหน้าว่ากันใหม่นะครับเนาะแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับ ใครถูกก็ดีใจด้วยนะครับใครถูกก็ดีใจด้วย ส่วนเซียนทวีนะครับเซียนทวี เลขตารางนะครับแม่นมากเลย เลขตารางมีหนึ่งสี่เจ็ด ห้าแปดสองนะครับ แต่จับคู่ห้าเจ็ดห้าแปด เจ็ดสองแปดสอง หนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งนะครับจับคู่ไม่เข้านะครับ แต่เลขตารางสามตัวแตกเลยนะครับ แปดหนึ่งสองนะครับเนาะ เซียนทวีน่าจะได้นะครับเนาะน่าจะได้พอสมควรพอเซียนทวีซื้อเขาจะไขว้ไปไขว้มาหลายคู่นะครับ แต่เขาคัดชุดที่ลงมาให้เราเขาคัดแค่หกชุดนะครับชุดสามตัว ไม่คัดให้ไม่ถูกนะครับเนาะคัดคัดมาให้ไม่ถูกจับมาให้ไม่ถูกครับพูดง่ายๆบ้านเรานะครับเนาะ แต่แกจะไขว้ไปไขว้มาของแก ผมว่าแกน่าจะได้เยอะพอสมควรเดี๋ยวมาว่างไลน์ไปถามนะครับเนาะ สามตัวแตกเลยเลขตารางแต่จับคู่ไม่เข้านะครับเนาะ ก็เซียนทวีก็ย้ำประจำนะครับนะครับว่า ใครไม่ชอบเป็นเซียนทวีจับคู่ก็จับคู่ได้เองได้เลยนะครับ จับคู่เองได้เลย ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ จับตาที่เลขตารางนะครับเซียนทวีเลขตารางแม่นมากๆสุดยอดเลยนะครับเนาะเลขตาราง ผมว่าได้แน่ๆนะครับเซียนทวียังไม่ไลน์ไปเลยครับเนาะเดี๋ยวเย็นๆว่างๆนะครับเนาะไลน์ไปก่อนตัวนี้ทำงานก่อนนะครับเนาะ ก็มาที่เลขชนกันเยอะที่สุดนะครับก็ไม่เข้าอีกเหมือนเดิมนะครับเนาะชนกันเยอะที่สุด อันดับหนึ่ง มีสามคู่ครับเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามก็ไม่เข้านะครับเนาะ อันดับสองก็หกหนึ่ง แปดสอง แปดสามก็ไม่เข้านะครับ แต่เลขวิ่งนะครับอันดับหนึ่งชนกันเยอะที่สุดคือเจ็ดนะครับ อันดับสองคือแปด เข้าเลขวิ่งนะครับเนาะเลขวิ่งเข้าทุกงวดนะครับเลขวิ่งชนกันเยอะที่สุด ชุดนี้ได้แค่สองตัวนะครับเนาะบางบางงวดก็ได้สามตัวนะครับก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะ เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ